สุนัขกัด แมวข่วน สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลจากประกันอุบัติเหตุได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์แอร์หมวยมันนี่ค่ะ เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอกับเหตุการณ์ที่ถูกสุนัขกัดหรือว่าแมวข่วนแล้วมีคำถามเข้ามาค่ะ ว่าสามารถใช้ประกันอุบัติเหตุเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ไหมคำตอบก็คือสามารถเบิกได้ค่ะ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ จึงจัดเป็นอุบัติเหตุประเภทหนึ่งค่ะ ซึ่งค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความรุนแรงที่เกิดขึ้นเลยค่ะ มีตั้งแต่การทำแผลล้างแผล เย็บแผล รวมไปจนถึงการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ โดยถ้าเราได้มีการเตรียมประกันอุบัติเหตุหรือว่า PA เอาไว้แล้ว ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็จะคุ้มครองครอบคลุมอยู่ในวงเงินที่เรามีเลยค่ะ เจ้าประกันอุบัติเหตุหรือ PA เนี่ยก็จะไม่ได้คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล แค่การรักษาวันแรกเท่านั้นค่ะ แต่จะคุ้มครองต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าวงเงินประกันอุบัติเหตุเราจะหมดลงค่ะ และเบี้ยของประกันอุบัติเหตุรายปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบี้ยที่ไม่สูงมาก มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลยค่ะ โดยจะให้ความคุ้มครองวงเงินหลักหมื่นต่ออุบัติเหตุค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีประกันอะไรเลย อย่างน้อยๆเนี่ยเมย์แนะนำว่าน่าจะลองมองหาประกันอุบัติเหตุติดตัวไว้สักหน่อย เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะสำหรับใครที่อยากติดตามความรู้เรื่องการเงินพื้นฐานประกันภาษี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องแอร์หมวยมันนี่ด้วยค่ะ